วิธีทำไข่เจียวรสแกงเขียวหวานนะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็ใช้ไข่ไก่นะครับ แล้วก็ผักครับชอบอะไรก็ หั่นหั่นใส่ไปเลยหอมหัวใหญ่ ใบหอม แครอทพริก ส่วนผสมน้ำปลา ขาดไม่ได้เลยรสดีเมนูเครื่องแกงเขียวหวานสำเร็จรูป ครับผมแล้วก็เริ่มจากการตอกไข่เลยครับ อ่าตอกไข่เรียบร้อยแล้วเอาผักใส่เลย เทไปหมดนั่นแหละ ใส่ใส่ลงไป เออใส่ลงไป โอเคเรียบร้อยใส่รสดีครับ รสเมนูแกงเขียวหวานใส่ลงไปเอาตามชอบเลยนะครับ น้ำปลาครับ ใส่ลงไปอันนี้เอาตามชอบแล้วแต่เลยแล้วแต่แล้วแต่สบายใจเลยชอบยังไงก็ใส่ไปงั้นเลย ตีไข่ครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันตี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  โอเคเรียบร้อย ได้ประมาณนี้ ตั้งน้ำมันรอเลยกระทะนะครับผมตั้งกระทะรอเลยเทน้ำมันใส่เตรียมไฟให้เรียบร้อย เทจวกลงไปโลด ทดสอบก่อนน้ำมันร้อนหรือเปล่า อ่ะโอเคแล้ว ค่อยๆเทลงไปเป็นหย่อมๆไป นั่นละ แม่นแล้ว นั่นละเทลงไป ให้มันเป็นแผ่นเป็นแผ่น นั่นละ นั่นละ อ้าว ลงไป โอเค เทลงไป โอเคเบิดทันละ อ่ะเทโลด โอเค เบิ่งระวังมันไหม้นะครับ อ่า เริ่มได้ที่แล้วก็แซะแซะเบิ่ง แซะ แซะให้ไข่มันไหลลงด้านล่างนะครับอันบ่ทันสุก ระวัง มันสิแตกออกจากกัน ค่อยๆแซะ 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 นั่นแหละ ระวังข้างล่างสิไหม้ อ่ะโอเคเอามามาปิ้นบับเลยทีนี้เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสามอึบ อึบอึบ อึบ อึบ โอเค โอเค นั่นละถ้าแห้งล่างสุกเรียบร้อยว้าวน่ากินมาก ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับอย่างแซ่บเลยเลิศแกงเขียวหวานพะนะ เอาที่สบายใจ ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดับเบิลยู โอ เอ็น ดี โอ เอ็น ซี เอช โอ เค แล้วก็ทุกทาง YouTube Channel ยูทูบ ดอท คอม สแลช ซี สแลช ที โอ อาร์ ซี โอ เค ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ทีวีตัวพิมพ์ใหญ่ ขอบคุณครับ กด subscribe ด้วย